สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้ไหมขัดฟันนะคะ โดยไหมขัดฟันที่เราใช้เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบเส้นค่ะ หรือว่าแบบด้าม มาเริ่มกันที่แบบด้ามนะคะ วิธีใช้แบบด้ามเนี่ยก็คือให้สไลด์ลงไประหว่างซี่ฟัน ค่อยๆสไลด์จนผ่านจุดที่ฟันชิดกัน แล้วก็โอบไหมขัดฟันให้เป็นตัว C หรือตัว U เลื่อนขึ้นลงเบาๆ เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์หรือคราบพลาคออก โอบมาอีกฝั่งหนึ่งของฟัน ขยับขึ้นลงเบาๆเช่นเดียวกัน แล้วก็นำออกจากระหว่างซี่ฟันค่ะ หรือถ้าแบบเส้นนะคะ เราเนี่ยดึงออกมาประมาณ1ไม้บรรทัด พันไหมขัดฟันไว้ที่นิ้วกลางค่ะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ความยาวระหว่างเชือกเนี่ยก็คือให้เป็น2นิ้วชี้ชนกัน เราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี้เป็นตัวบังคับไหมขัดฟัน เมื่อนำเข้าไปในปากนะคะ เราใช้นิ้วชี้ดันเข้าไประหว่างซี่ฟัน โอบเป็นตัว C หรือตัว U เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อกำจัดคราบเศษอาหาร คราบจุลินทรีย์ คราบพลาค โอบทั้งสองข้างเลย แล้วก็เอาไหมขัดฟันออกมา ตำแหน่งนี้สำคัญมากที่จะต้องทำความสะอาดด้วยไหมขัดฟัน เนื่องจากแปรงสีฟันเนี่ยไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่ะ